สำหรับ อี พี นี้คือ อี พี ที่ห้านะคะที่นาคปาล์มนะคะเข้าไปกราบสักการะพระครูถาวรธรรมวินิตหรือว่าหลวงพ่อรังนะที่ ชาวบ้านพะเนียดเคารพนะคะแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อนหน้าของวัดราชบรรทมค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มีการแห่นะแห่นาคไปเพื่อที่จะไปกราบสักการะในจุดที่สองนั่นคือ ศาลเจ้าพ่อแก้วนะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ ชาวบ้านพะเนียดนะนับถือกันมาอย่างช้านานนะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง signature นะของพี่น้องชาวพะเนียดกันเลยทีเดียวนะคะภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะไปชมคลิปกันเลยค่ะไปชมกันเลยค่ะ ภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะนาคปาล์มนะคะกำลังเข้ามากราบสักการะนะคะกายสังขารของพระครูถาวรธรรมวินิตหรือว่าหลวงพ่อรังของชาวบ้านพะเนียดนะคะกราบระลึกถึงคุณของท่านนะคะที่เราได้อาศัยนะคะอาคารสถานที่นะคะร่มไม้ชายคานะคะแม้แต่ อุโบสถนะที่จะใช้นะคะบวชนาคปาล์มนะก็เป็นบารมีนะของท่านนะคะที่ท่านได้ดูแลมาท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อนหน้านี้นะคะ พระครูถาวรธรรมวินิตนะคะ ไม่ว่าจะมีการ งานกิจสิ่งใดนะภายในวัดนะคะก็จะมี ญาติโยมเข้ามากราบสักการะนะคะบอกกล่าวท่านนะคะว่าจะขออนุญาตนะ ทำการสิ่งใดในวัดนะคะก็ต้องผ่าน การกราบสักการะพระครูถาวรธรรมวินิตหรือว่าหลวงพ่อรังของชาวพะเนียดก่อนนะคะอันนี้เป็นมุมไกลนะชาวบ้านกำลังเดินทางมาที่ จะมากราบสักการะสถานที่ต่อไปนั่นคือ ศาลเจ้าแก้วนะคะ เจ๊ก็มาดักด้านหน้านะคะเพราะว่ารู้ว่าจะต้องมา ผ่านหน้า ซุ้มประตูวัดแน่นอนนะเป็นภาพมุมไกลนะเก็บภาพมุมไกลมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ญาติโยมมากันเยอะเลยทีเดียวพี่ป้าน้าอานะคะโดยเฉพาะทีมงานโจ๊ะพึมพึมนะก็งานบุญเมื่อไหร่นะคะก็จะขาดไม่ได้เลยนะน้องคนนี้น่ารักมากนะ จำชื่อน้องไม่ได้แล้วน้องรำสวยมากเลยค่ะ น้องรำสวยมากแล้วก็น้องมีความสามารถหลายอย่างนะคะรำเก่งรำสวยนะคะก็อดไม่ได้ที่จะจับภาพน้องนะคะเดี่ยวๆเลยนะน้องน่ารักมากนะคะ น่ารักจริงๆเก่งด้วยนะคะรำฟ้อนสวยมากเลยนะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศ การฟ้อนรำของญาติโยมของพี่ป้านาอานะคะ ของนาคปาล์มนะคะ จะมีการทักทายนะผู้จัดทำคลิปนะคะ น่ารักอบอุ่นค่ะ ทุกท่านเต็มใจที่จะมาร่วมงานบุญในวันนี้นะคะ ที่เห็นในภาพก็จะเป็น อ่าน่าจะเป็น น้อง เจ๊กุ้งนะคะเจ๊กุ้งน่าจะใช่เนาะ ใช่ไหมน่าจะใช่นะเป็นเจ๊กุ้งนะคะ อ่า เจ๊กุ้งที่เป็นเจ้าภาพร่วมกับ อ่าคุณพ่ออ่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณของน้องปาล์มหรือว่านาคปาล์มนะคะ อ่าฟ้อนรำกันสนุกสนานนะคุณโหนกนะแล้วก็อ่า คุณนายเตี้ยนะคะโอ้เต็มที่เลยงานบุญขอให้บอกนะคุณนายเตี้ยมีจิตใจเมตตามากนะขอให้บอกเป็นงานบุญแล้วมาช่วยเต็มที่นะคะ มาช่วยเต็มที่ทั้งลงแรงนะแล้วก็ลงปัจจัยนะคุณนายเตี้ยจัดเต็มค่ะโดยเฉพาะงานนี้นะคะซึ่งทีมงานโจ๊ะพึมพึมนะก็เป็นเจ้าภาพหลักร่วมด้วยนะคะ อันนี้เป็นคุณจงนะคุณจงนะคะ โอ้ฟ้อนได้สวยมากเลยทีเดียวนะสนุกสนานนะ เห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้นะคะ สนุกมากค่ะ ต้องขออนุญาตดูดเสียงนะเพราะเนื่องจากว่าจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะก็จะอาศัย เป็นเพลงอื่นตัดต่อ ใส่เพลงลงไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ เพลงที่เปิดแบบนี้นะอาจจะโดนลิขสิทธิ์เสียงนะ แล้วก็คลิปอาจจะติดลำโพงแดงนะไม่สามารถเผยแพร่ได้นะเพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนนะก็ใส่ดนตรีที่ปลอดลิขสิทธิ์นะคะอันนี้บนอันนี้คุณติ๋วนะก็เมตตานะให้หมวกนะแล้วก็ผู้ช่วยเลให้หมวกนะ ผู้จะทำคลิปได้ใส่หมวกนะเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ช่วงนี้แบตก็ใกล้หมดเข้าไปทุกทีนะคะไม่แน่ใจว่าจะอัดคลิปได้ ถึง เวลาไหนนะแต่ก็จะเอาให้เต็มที่นะคะตราบใดที่แบตมือถือยังใช้ได้อยู่นะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศด้านบนรถ ที่นาคนะคะอยู่บนรถนะอันนี้ก็เป็น ซาเล้งขับตามนะคะสนุกมากนะสนุกมาก ซาเล้งก็เดินไม่ไหวก็ใช้ รถสามล้อนะพ่วงนะพ่วงข้างนะ ช่วยกันนะอันนี้หมอสันก็โบกมือนะโบกมือทักทายนะ มีความสุขมากค่ะมีความสุขบรรยากาศเป็นกันเองมากเลยนะขบวนยาวมากค่ะ ขบวนยาวมากเลยนะตอนนี้ก็ใกล้ถึงนะศาลเจ้าพ่อแก้วแล้วนะคะ ใกล้ถึงแล้ว ก็ยังสนุกสนานกันอยู่นะคะสนุกสนานกันอยู่ เป็นภาพบรรยากาศที่นะคะปิตินะคะแล้วก็ ครั้งหนึ่งของลูกผู้ชายนะที่จะมีบรรยากาศแบบนี้นะเจ๊ก็พยายามที่จะอัดคลิปหรือว่าจัดคลิปเต็มนะคะนี่นะคะศาลเจ้าพ่อแก้วนะคะ เป็นศาลที่ชาวพะเนียดนับถือมาอย่างช้านานแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะขอพรนะคนก็ สมความปรารถนากันเยอะมากนะอันนี้ก็เป็นการฟ้อนรำนะคะ ข้างหน้าศาลเจ้าพ่อแก้วนะคะ รถ รถนาคอามนาคปาล์มนะน่าจะมาถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนะคะ มาแล้วนะมาแล้วตอนนี้รถมาถึงแล้วเจ๊ เก็บภาพมุมสูงก็คืออยู่ในศาลเจ้าพ่อแก้วแล้วนะคะเตรียมรอที่จะเก็บภาพนะคะ ตอนนี้นะคะนาคปาล์มนะคะก็ กำลังขึ้นมากราบสักการะนะคะ ศาลเจ้าพ่อแก้วนะคะเป็นที่นับถือของ พี่น้องชาวพะเนียดมาอย่างช้านานแล้วนะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลย ตอนนี้ก็กำลังที่จะ กราบบอกกล่าวท่านนะคะ แล้วก็ขอพรท่านนะคะแล้วแต่จะอธิษฐานจิตนะคะตอนนี้นาคปาล์มก็กราบสักการะ อธิษฐานจิตนะคะอยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อแก้วค่ะ ข้างๆก็เป็นนาแตนนะ นาแตนก็มาให้กำลังใจอันนี้เป็น มุมด้านหลังนะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดอย่างที่บอกนะว่าออกมาจากโรงงานแล้วต้องทำงานให้คุ้มค่านะกับ ที่ไม่ได้ทำงานครึ่งวันนะคะเก็บภาพให้ได้มากที่สุดแล้วก็ลงคลิป อย่างละเอียดนะคะ นำภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะคะแล้วก็คลิปต่อไปนะก็เป็นภาพบรรยากาศของการแห่ค่ะรอบหมู่บ้านนะคะสาธุสาธุค่ะ